นี่คือบอนสีวานรเทพค่ะ บอนสีชมพูหวานนะคะ หวานละมุนมากค่ะ เพราะว่าพื้นใบเขาเป็นสีชมพูนะคะ ขอบรอบใบสีเขียวค่ะ ส่วนก้านเขานะคะ จะเป็นสีแดงอมน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีสะพานนะคะ สีขาวเล็กๆอยู่นะคะ ส่วนกระดูกและเส้นของเขานะคะ จะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ และมีกัดสีนะคะ สีขาวค่ะ ก็จะเห็นเป็นรอยกัดสีเม็ดใหญ่ ๆ นะคะ อยู่ตามกลางใบค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ได้วานรเทพต้นนี้มาหลายปีมากแล้วนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ปลูกเลี้ยงมาเนี่ยวานรเทพต้นนี้ไม่เคยยุบหัวเลยค่ะ เพราะว่าเราดูแลเขาอย่างเอาใจใส่นะคะ ก็คือใช้มูลไส้เดือนนะคะ ใส่มูลไส้เดือนให้เขาทุกๆ 15 วันค่ะ จะช่วยให้เขากัดสีชัดนะคะ ดูสิคะสีชมพูหวานมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีนะคะ ก็สามารถไปตามหาสะสมกันได้ค่ะ เป็นบอนสีที่สวยอีกต้นหนึ่งเลย